ยังบ่ได้กดเอาของอยู่หวา มื้อวานนั่นก็ลืม ว่าสิกดแต่มื้อวาน ยามตอนแลงก็ลืม คาสินอนวัน มื้อนี้แหละสิไปกด จักหน่อยนะ 3 โมง 4 โมงไปกดแต่เช้า เว้าไว้ 2-3 มื้อ แต่วันที่ 1 พู้น <laughs> เอาไว้แต่วันที่ 1 ยังบ่ไปอยู่ จนฮอดวันที่ 4 แล้วยังบ่ไปกดอยู่ คร้านนะ ว่าสิไปคร้าน มันค่ำก่อน เทิงนอนตื่นใหม่ๆนะมื้อวาน จนฮอด 5 โมงแลง ไปนอนสองเทื่อ ฮอด 5 โมงแลง มันก็เลยงงหยังงงหยัง ก็สิเป็นล้างหน้าล้างตาอีกบัด บ่ดีละค่ำ เลยเอาไว้ โอ้ย มื้อใหม่ดีกว่า คิดในใจเด้อ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งไปกดเด้อวะ มื้อนี้ล่ะชัวร์ ของแท้ นี่ล่ะจักหน่อยนะ บ่เกิน 4 โมง กดเอาบัตรคนจน เดี๋ยวมันสิลืม ต้องฟ้าวไปกดเอา จักหน่อยเงินอันนั้นก็ออกมา ตังค์คนเล็ด ก็จะเอาเงินมาให้ก่อนครึ่งหนึ่ง ข่าวก็จะว่า เอาตังค์นำ แจกเงินนำครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ไปกดเอาของ เออ ได้การอยู่แบบนี้ พอดีล่ะ มีเงินใช้ <laughs> 5,000 พอดีล่ะ มีเงินใช้ เดือนนี้แหละ บ่เกินเดือนนี้ เขาเจ้าว่า ข่าว กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ใส่กับมกรา เดือนสุดท้าย 5 เดือน 6 เดือน กันยา แล้วบ่กันยาก็ตุลา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ตุลา พฤศจิกา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา 6 เดือน 6 เดือนนั่นกดเอาของ 5-6 เดือนกดเอาของ 5,000 นี่ใช้เงินสด ได้ใช้เงินสดนะ อยากซื้อหยังก็ไปซื้อแหล้ว อยากซื้อเหล้าซื้อยาสูบ มาสูบก็ไปซื้อแล้วล่ะ มีไผว่า หลวงเพิ่นทำไม หลวงเพิ่นดีนี่หว่า โอ้ย อย่าว่าบ่ดีเด้อหลวงเด้อ แจกเงินมาหลาย งวดก่อนกัน ช่วงวันโควิด 15,000 บ่บัด <laughs> ไปเบิดแล้ว <laughs> ซื้อทีวีเบิดล่ะ ไม่หยังได้แต่ทีวี <laughs> ซื้อนั่นซื้อนี่เบิด ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่ ซื้อเหล้าแหน่เบิดซ้ำ ใช้จ่ายครัวเรือนเบิดแล้ว บ่เหลือจักบาท หลวงเพิ่นดีอยู่หลวง บ่มีหลวงนี่ตาย <laughs> พวกจนๆ นี่บ่มีหลวงนี่ โอ้ย ตายแท้ <laughs> มีคนนี่ตายแท้ๆ หลวงบ่มาช่วยนี่ตาย บ่เหลือ 4 โมงพู้นแหล้วจั่งไปกด แล่นไปจักคราว รถมันบ่หลายดอก ให้เขาเจ้าอันนี้ก่อน รถบ่ค่อยหลายปานใด ปลอดภัยอยู่ โอ้ เคียงตา ขี้ตาคาอยู่ในตา ขี้ตาเคียงตา